ขอตัวไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย
หน่อย
ขอบคุณค่ะ
See the lights, they shimmer bright. Move with shadows in the night. Feel the pulse of dreams ignite. Whispers in the moonlight. Stars align, we're side by side. Lost in oceans deep and wide. Heartbeats clash, the waves collide. In this beat we can't hide, hide. In echoes we are dancing. Hearts are wild and chancing. In echoes we are free. Just you and me.
สงสัยรองเท้าจะหมดสภาพ
กลับมา แล้ว ลงมา เป็นไงครับขาลง
กูอื้อ ลืมเอาหมากฝรั่งมา
ขึ้นไปอีกรอบไหม
ขึ้นไปทำไมอ่ะ
นั่งกระเช้าเล่น
ชินเจ้า วันนี้เป็นวันที่ 3 ของเรานะ แล้วก็เป็นวันเกิด Happy Birthday คุณสามีด้วย วันนี้เราก็เลยกินของทะเลกันอีกแล้ว <laughs> มันเป็นของชอบนะคะ ที่ชอบมากแล้วว่าแล้วมาทริปที่เนี่ยเราตั้งใจแล้วว่าเราจะมากิน แล้วเรานี่และที่เราตามหา หอยนางรม oyster นะ นี่ อันนี้วันนี้เรากินอีกร้านหนึ่งตอนเย็นตัวใหญ่มาก เพื่อนๆดู ว้าวฮะ แล้วเราจะกินโชว์ให้เพื่อนดูนะ หอยที่นี่นะ มันสดมาก กินแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ถึง มันจะไม่ใช่เครื่องเคียงแบบบ้านเราอะ่ะ กินแบบเนี้ย บีบ มะนาวที่เขาให้มา แค่นั้นพอ มันเข้ากันมากค่ะ
เคยไปกินที่เยาวราช ตัวละ100มากินที่นี่ครับ ตัวละ14 บาท ถูกมาก
อร่อย บอกเลยกินแล้วแบบสดชื่นอ่ะ มันได้กลิ่นของน้ำทะเลแล้วเขาก็จะมีแบบสาหร่ายพวงองุ่นมาให้นะร้านเนี้ย แต่ถ้าเป็นร้านที่เรารีวิวเมื่อวานนะคะเขาก็จะใส่กับขิง แต่อันเนี้ยเขาจะใส่กับพวงองุ่น ดูเหมือนไม่เข้ากันนะ แต่ไม่เข้ากันมาก แล้วที่เมนูที่ขายไม่ได้คือ หอยลายต้มตะไคร้ คือเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยว่ามันท้องมันจะเสียมันไม่เสียเพราะว่าหอยบ้านเขามันไม่ได้เลี้ยงกับดิน ไม่ได้ดินโคลนแต่เขาอยู่กับทรายฉะนั้นน้ำที่เขาต้มออกมาเนี่ยใสมากนะ สดชื่น นะ ส่วนตัวของเนื้อหอยอะค่ะ มันจะมีความหวานนะ นี่นะ พูดเลย1 กิโลก็สู้ตาย แล้วก็มา บ้านเราจะเรียกหอยคาง แต่ที่นี่เขาก็จะเป็นหอยแครง เขาเรียกหอยเลือดเขาก็จะลวกมาเสียสุกไปแล้ว ความจริงมันก็จะแบบต้องมีเลือดหน่อยมันถึงจะออกหวานแต่ยังไงก็ยังอร่อยก็หวานอยู่เนื้อไม่เหนียวจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอส่วนอันนี้ ข้าวผัด สองคนจะกินหมดไหม ยังไม่ไปครึ่งจานเลยจ้า แล้วเราก็จะมีหม้อไฟทะเลนะคะถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกโป๊ะแตก เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะกินกันไหม
ปลาหมึกย่างปลาย่าง
ปลาหมึกย่างแล้วก็ปลาช่อนทะเล ย่างอีกหนึ่งชิ้น เราคงต้องคานกลับโรงแรมกันเลยทีเดียว ไปเดี๋ยวเราจะมารีวิวต่อจากนี้นะคะเดี๋ยวรออีก3อย่างเมนูอีก3อย่างมาเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆรู้ว่ามัน หน้าตาเป็นยังไงร้านเนี้ยน้ำจิ้มอร่อยกว่าร้านนู้นตรงที่ว่า มันจะเผ็ด ของเขาจะเป็นเผ็ดออกเปรี้ยวแต่ว่าร้านนี้เขาเด็ดตรงที่ว่าเขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดไทยด้วยนะคะแต่วันนี้เราอดกินน่ะเพราะว่าน้ำปลามันหมดเราก็เลยได้กินแต่น้ำจิ้ม ของเขาเวียดนามแต่ว่าน้ำจิ้มเวียดนามจะมี2แบบนะคะมีสีเขียว กับสีแดงสีเขียวเนี่ยจะออกเผ็ดเปรี้ยวสีแดงจะออกเผ็ดเค็มแล้วแต่คนชอบแต่บอกเลยว่าก็ไม่แพ้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะถ้าเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีวาซาบิกับไอ้นี่ให้แต่คนที่เนี่ยเขานิยม กินหอย อันเนี้ยที่เห็นขาวๆกับดำๆนี่คือพริกไทยนะคะเขาเอาหอยมาจิ้มพริกไทยกับเกลือ แล้วก็กินพริก แต่ว่าเรากินแค่อันเนี้ยก็โอเคละอร่อยละ เดี๋ยวรออีก3เมนู จะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูว่าอีก3เมนูที่กำลังสั่งมาหน้าตาเป็นยังไงจะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ฮัลโหล เมนูอีก3อย่างนะคะที่มาที่เรารอ ปลาช่อนทะเลทอดแต่ว่าเขาจะทอดแบบว่า ขมิ้นอ๋อขอโทษทีเพื่อนสาว ปลาช่อน ทะเลย่างกับขมิ้น เป็นปลาช่อนทะเลนะคะ แล้วก็ต้มยำ เป็นเหมือนแบบเหมือนโป๊แตกอะแต่รสชาติก็ยังไม่เผ็ด เท่าของเรานะโป๊แตก แล้วเขาก็จะมี ทายซิว่านี่คืออะไร ขนมจีน แต่ขนมจีนอ่ะเขาไม่ได้ให้เรามากินเป็นเมี่ยงนะเขาให้เรามากินกับอันนี้ แต่ว่า เรากินกับ เมี่ยง เป็นเมี่ยงปลาช่อนเลย อร่อยมาก แล้วที่เซอร์ไพรส์สุดๆ คือ เจ้าของร้านจ้า เขารู้ว่าฉันเป็นคนไทย แล้วในรีวิวร้านเนี้ยเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแบบไปทำให้ฉันเลย โอ้โห happy มาก นางถามฉันด้วยว่าฉัน happy หรือเปล่า ฉัน happy สุดๆจ้า อร่อย คือเดิมทีแล้วอะน้ำจิ้มร้านเนี้ยเวียดนามจัดว่าอร่อยแล้วนะ ซีฟู้ดเขาอะที่เขาทำอะโอ้ยไม่แพ้คนไทยเลย อร่อยมาก ตอนเนี้ยฉันยังไม่หยุดกินเลยจ้ะ แต่ว่ากินหมดไปสองอย่างละสามอย่าง หอยลายต้มตะไคร้ แล้วก็หอยคาง ลวก หอยนางรม แล้วก็ที่อันนี้มา หมึกบ้านเขาหมึกตัวเล็ก หมึกย่าง ย่างแบบ original เป็นปลาหมึกไข่นะ ข้างในจะเป็นไข่ทุกตัวเลย สดมากดูสิขนาดย่างแล้วหัวยังไม่กระเด้งออกเลย อร่อย อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย ตั้งแต่กินเนี่ยยังไม่เลิกชมเลยว่าอะไรไม่อร่อย ไม่อร่อยคงจะเป็นน้ำเปล่าซะละมั้ง <laughs> วันนี้ โอ้ลืม โป๊แตกเขา เดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนดู โอ้โอ้แม่เจ้า โอ้โอ้ร้อนร้อน มีนี่ค่ะ มีปลาหมึก มีกุ้งนะ ตัวเอง แล้วก็มีหัวปลา เธอ ฉันจะกินหมดไหมเอ่ย ดูสิดูกุ้งเขาสิกุ้งเป็นจุ้งนะคะ ไม่ใช่กุ้งเป็นจุ้งนะคะ ต้องขอตัวเพื่อนๆไปกินก่อนนะ แล้วก็ เรามาสรุปให้นะคะ เพื่อนๆว่าวันนี้มื้อที่เรากินทั้งหมดทั้งโต๊ะเนี่ยหมดไปเท่าไหร่ต้านาว900,000กว่าค่ะ เกือบ1 ล้านชิป <laughs> แล้วก็เขาแบบ อร่อยหมดทุกอย่างจริงๆไม่มีนั่นเลย และประทับใจที่สุดคือหอยนางรมเขาตัวเท่านี้นะ เบ็ดเสร็จแล้วคือหอยนางรมจานนั้น10ตัวได้นะคะ ประมาณ10ตัว 150,000ก็ตกตัวละ10 กว่าบาทเอง เข้ากับ สาหร่ายพวงองุ่นมาก อร่อยมาก ตัวใหญ่กว่าเมื่อวานที่เรากินเยอะเลย วันนี้ถูกใจทุกอย่างเลย ทริปนี้ก็จบที่เกือบ1 ล้านรวมทิปด้วย ทิปด้วย1 ล้านพอดีเลยค่ะ ให้ทิปน้องด้วยเพราะน้องบริการดีมากๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันนะวันสุดท้ายที่เราจะกลับแล้ว เราจะไปเที่ยวไหนกันอีก บ๊ายบาย
นี่เสื้อสีส้มนี่เจ้าของครับ พูดไทยได้นิดหน่อย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่นะครับ ชื่อร้านพงแมปนะครับ พงแมป รสชาติโอเคเลย ไป ดูครับมีหลายร้านนะครับ ฝั่งนี้ ร้านนี้ไม่มีคนเท่าไหร่นะครับ ร้านนี้ก็คนเยอะใช้ได้เหมือนกัน ครับ แต่ร้านนี้ที่เรากินกันนะครับ ร้านพงแมปครับ อยู่ไม่ไกลโรงแรมครับ โรงแรมเราอยู่นู่นเมอรี่โฮเทลอยู่ข้างบนนะครับ เราพักกันตรงนู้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 นนู้น นะครับ นี่นะครับ โรงแรมเราก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับ นี่ครับร้านนี้ครับ The View Restaurant ครับที่เป็นเรือ เป็นร้านอาหารที่เป็นเรือลำใหญ่ๆนะครับ จะอยู่ตรง ด้านซ้ายของหัวมังกรนะครับถ้าเรามาจากสนามบินดานัง จะข้ามสะพานมังกรมาเรือนี้จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ อยู่ข้างหัวมังกรนะครับ ก็โรงแรมเราที่เราพักอยู่ก็ อยู่ท้ายเรือ นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนแถวโรงแรมที่พักนะครับ โรงแรมเมอรี่โฮเทล ล็อบบี้ก็จัดสวยดีนะครับ
ตอนคืนสวยมาก
ครับ
จะได้ยินเสียงแตรอยู่เลยนะ
ขอย้ำไว้นะครับถ้านอนโรงแรมถ้าใครจะมาพักโรงแรมนี้นะครับ จองห้อง702 802แล้วก็902นะครับ จะเห็นวิวหัวมังกรเลย ดูมังกรพ่นไฟในห้องได้เลยนะครับ เปิดหน้าต่างดูได้เลย โอเคนะครับพรุ่งนี้เจอกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะครับ
สวยมากเลยดูสิ ชินเจ้า สวัสดีวันที่ 4 วันสุดท้ายของ การที่เรามาพักทริปนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมานั่งจิบกาแฟชิลๆยามเช้าก่อนเราจะบินกลับนะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟ รีพาย1988 นะ ร้านเขาจะตกแต่งสไตล์แบบคาวาอี้แบบน่ารักน่ารักวินเทจเอาไม่เชิงออกวินเทจ เดี๋ยวเราจะพามินิมอลเดี๋ยวเราต้องพาไปดูชมดูร้านเธอจะออกน่ารักน่ารักเหมาะกับสีผมของเราวันนี้เลยนะ เช้านี้ที่เราสั่งก็จะเป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะแล้วอันนี้ลูกเราเองนะ ไม่เกี่ยวกับเขา <laughs> แล้วเราก็จะกินอันนี้เป็นของโปรดเรามากชีสเค้กนะคะ แล้วก็มัทฉะชาเขียว แต่ยังไม่ได้ชิมรสชาติของเขาว่า รสชาติจะเป็นแบบไหนกลมกล่อมอร่อยแค่ไหนนะ แล้วก็ดูช้อนช้อนน่ารักมาก เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะเดินย่อยอีกสักแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็จะไปกินแหนมเนืองก่อนเราจะไปเข้าสนามบิน บินกลับ go home บ้านเรา เดี๋ยวเรา ชิมเค้กให้ดูก่อน โอ้ เค้กยัง ไอ้นี่อยู่ ชีสบ้านเขาถูกกว่าบ้านเรานะ ชีสคือชีสเลย บอกเลย ถ้าสายกินเนี่ย เพื่อนๆคนไหนอยากให้เราไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสายกินบอกได้นะคะ รู้สึกว่าเราจะมาแนวนี้ถนัดมาก แล้วก็เมื่อวานเราไปเดินที่ ห้างโก ชีสปกติชีสที่บ้านเราอะค่ะบัวแดงอะแพ็คหนึ่งกล่องหนึ่งเราจะซื้อ100 กว่าบาท ที่นี่เรารู้สึกซื้ออยู่40 กว่าบาท เลยต้องจัดไปเสียหน่อย กันพลาดเดี๋ยวไม่มีเรื่องคุยกับเขา โอเค เดี๋ยวเราพาเยี่ยมชมในร้านของเขากันนะคะ ว่าตกแต่งน่ารักแบบไหน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินแหนมเนืองกันก่อนกลับนะ แต่ว่าแหนมเนืองเขาอ่ะจะไม่เหมือนบ้านเรา ก็จะประกอบไปด้วยแป้ง ผัก อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะ ส่วน อันนี้จะเป็นแตงกวา แล้วก็จะเป็น หมูปิ้งอะค่ะให้ ส่วนอันนี้ก็คล้ายๆหนมเบื้องบ้านเรา อันนี้น่ากินมากหอมมาก ร้านนี้
อันนี้ 80,000
ร้านนี้จะอยู่ท้ายซอยเลยนะคะ เดินง่ายๆ เดินตรงมาอยู่ในซอยเล็กๆ รถไม่สามารถเข้ามาถึงนะ เราใช้การเดินอย่างเดียว <laughs> มา อาหารออกไวค่ะ ลูกค้าเยอะมาก คนจะเข้าแบบต่อเนื่องตลอด แต่รออาหารไม่นาน อาหารจะมีแค่3เมนู นะ แต่3เมนูนี้อิ่มเลย ส่วนน้ำจิ้มอะค่ะ ปกติเราจะเห็นแหนมเนืองเวียดนามจะเป็นน้ำจิ้มแบบกะปินะคะ อันนี้จะไม่ใช่กะปิ อันนี้จะรสชาติเหมือนน้ำสเต๊ะ แล้วก็จะมีพริกปั่นมาให้ ตัวพริกปั่นอย่างเงี้ยค่ะมาให้ถ้าเราชอบกินเผ็ดเขาก็จะมีพริกให้เราด้วยนะคะมาเดี๋ยวเราจะมาวิธีสอนวิธีพันแหนมกันนะ เราชอบเผ็ดมากเราก็ใส่เข้าไปค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ ตัวน้ำจิ้มก็จะออกแบบว่าเหมือนน้ำสเต๊ะเหมือนเรากินหมูน้ำสเต๊ะค่ะ วิธีนะ เขาก็จะเอาผักที่เราชอบก็จะเป็นประกอบไปด้วยผักหอมผักกาดหอมนะคะ ผักชี เราเอาคำเล็กๆก่อน แตงกวาสไลด์แล้วก็ มะม่วง เหมือนคล้ายๆจะดองมานะเพราะ เอ๊ะไม่น่าจะใช่มะม่วงน่าจะเป็นมะละกอแล้วดอง นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จัดการน้องน้องน้อยคนนี้ นี่นะกินครั้งแรกนะแต่เป็นคนชอบกินแหนมเนือง เลยดูเชี่ยวชาญมาก ปาบเขาให้ แล้วเราก็ดึงค่ะ แล้วก็ม้วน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  let's go อร่อยค่ะ ขออนุญาต ให้รสชาติเหมือนประมาณว่า เรากินไส้กรอกอีสานน่ะประมาณนั้นเลยอารมณ์ฟิวชั่นนั้นเลย แต่แค่ว่าไม่เปรี้ยวถ้าเราชอบความเปรี้ยวใช่ป่ะคะเราก็เติม ไอตัวผักกาดดอง มะละน่าจะเป็นมะละกออ่ะลูกไม่น่าจะเป็นมะม่วงเติมเยอะๆขอตัวไปกินก่อนนะคะ มาค่ะเรามา ชิมอันที่สองนะคล้ายๆหนุ่มเบื้องบ้านเรานะคะ เราก็เอาเธอใส่ไปแบบนี้ นะจ๊ะ แล้วเราก็ใส่ผักตามที่เราอยากกินแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็มีผักมาอยู่แล้วนะวิธีห่อ จับแน่นๆม้วนเลยค่ะตัวเนื้อแป้งเขาอ่ะไม่เหนียวนะ แล้วแค่นี้ ขอชิมก่อน อร่อยมาก
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังค่ะ แต่ว่าเราอยากเผ็ดเรากินพริกเข้าไป นี่จิ้ม ง่ายๆเลย กินง่าย รสชาติก็แบบเหมือนกินของทอดอ่ะ เหมือนกินหอยทอดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่เลี่ยนแบบนั้น ค่ะ มื้อก่อนกลับนะคะก่อนเราจะบินกลับเบ็ดเสร็จแล้วเราก็กินหมดละ10 ไม้2 คน ราคานี้อยู่ที่
80,000 ดอง
80,000 ดองนะคะแต่อิ่มเลยนะบอกเลยส่วน ตัวขนมเนี่ยค่ะไม่ใช่เขาไม่อร่อยนะขนมเบื้องกินไม่ไหวแล้วคืออิ่มมากๆคือเบ็ดเสร็จแล้วมื้อเนี้ยค่ะจบอยู่ที่
เรื่อง 186,000
186,000 ดอง ก็คือเราจะได้เนี่ยค่ะเซต1เซตแล้วก็นี่1เซตแล้วก็โค้ก2กระป๋อง
เป็นเงินไทยก็
เป็นเงินไทยก็ประมาณ200กว่าบาทค่ะเพื่อนๆแต่จัดว่าคุ้มนะต่อให้คุณมา3คนคุณกินกัน3คนเนี่ย ก็อิ่มอ่ะจัดเลยว่าอิ่มอ่ะนี่ขนาดเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะกินจุเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
ขายซอยเลยครับสุดซอยเลย อาหารโอเคครับราคาไม่แพง อิ่มเลยสองคน นี่ครับ คุณภรรยา ติดใจครับ ซื้อแป้งกับ ห่อ เปิดดูสิ
60,000 ดอง เจ้าของร้านบอก เป็นแป้งแบบเดียวกันนะคะกับที่เขาขายในร้าน ตัวเนื้อแป้งจะไม่เหมือนแป้งแหนมเนืองแถวบ้านเราคือไม่สามารถห่อกับของนิ่มของแฉะได้ค่ะต้องแห้งอย่างเดียว
ไม่ต้องแช่น้ำเนาะ
ไม่ต้องแช่น้ำคือ
นุ่มเลย
ห่อแล้วก็กินเลย เดี๋ยวเราจะไป adapt
ลงจากแท็กซี่แล้วลงจากแก๊ปลงไปแล้วก็เดินเข้าไปที่ร้าน โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินนะครับ
บ๊ายบาย